สวัสดีค่ะชาวธาตุลม วันนี้นะคะมาทำคลิปในหัวข้อเรื่องที่เขาเงียบไปเขาคิดถึงเราไหมเขาทำอะไรอยู่นะคะ ชาวธาตุลมคะหากคุณเช็คนะคะว่าคุณอยู่ในลัคนาราศี เมถุนตุลกุมนะคะก็สามารถดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ในธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ อืมเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์อยู่ตอนนี้นะไม่ว่าจะสถานะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนนะคะ ที่เขาเงียบไปนะคะเขาคิดถึงคุณไหมเนาะเขาทำอะไรอยู่นะคะเรามาดูกันนะขอพลังงานชาวธาตุลมนะคะคนในความสัมพันธ์ชาวธาตุลมที่เงียบไปนะคะเขาคิดถึงไหมเขาทำอะไรอยู่คะ โอ้ว้าว <laughs> เป็นไพ่สามถ้วยนะคะ อืมสามถ้วยสามดาบ อืม หก ดาบ สองถ้วยค่ะ เดอะซันค่ะ คนนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าเขาคิดถึงคุณค่ะเขาคิดถึงคุณมากแล้วการที่เขาต้อง หายไปแบบนี้นะคะอันนี้เป็นการออกเดินทางเนาะทำให้เขาปวดใจอย่างมากเลยคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะมีอายุไล่เลี่ยกันกับเขานะคะเพราะว่าไพ่สามถ้วยขึ้นนะคะ การที่เขาไม่สามารถมาหาคุณได้ไม่สามารถที่จะมาพบคุณได้ทำให้เขาปวดใจมากๆเลยนะคะ คุณกับเขาอะ เป็น เป็นเนื้อคู่ทีเนี้ยตัวเขาอยู่กับคุณเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากคุณทำให้เขาเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะอยู่กับเขาแล้วเขา เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณเขาสามารถเปิดใจคุยกับคุณได้ทุกเรื่องเลยนะคะแต่ปัญหาที่ทำให้เขาต้องหายไปที่เงียบไปนะคะก็คือมันเป็นการที่เขาต้องออกเดินทางค่ะเป็นคนไกลจากคุณนะคะ อ๋อไปแบบกระทันหันเลยนะคะพวกคุณเหมือนจบกันไปเงียบกันไปแบบกระทันหันเลยอาจจะเดินทางไปแบบกระทันหันนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าอืม หนึ่งดาบนะคะ อืม คนคนนี้กับคุณนะคะ เขาเป็นคนไกลค่ะเป็นคนต่างชาติต่างประเทศได้เลยนะคะหรือถ้าเป็นคนไทยก็อยู่ ไกลกันต้องเดินทางถึงจะมาเจอกันได้ ทีนี้นะคะตัวเขาอะมีความหวังว่าเขาอยากจะลงหลักปักฐานกับคุณอยากจะแต่งงานนะคะอยากจะมีครอบครัวกับคุณแต่ด้วยอุปสรรคในการเดินทางนี้นะคะที่เขาจะต้องเดินทางออกไปอะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาเฝ้ารอค่ะ เขาเฝ้ารอวันนั้น เขาเฝ้ารอที่จะได้เดินทางมาหาคน คนคนนี้อยากเดินทางเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะคุณคือความสุขของเขานะคะ เขาอยากเดินทางมาพบมาเจอคุณนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เนี่ย อัศวินไม้เท้านะคะ เป็นไพ่การ take action นะคะ เขาจะเดินทางมาค่ะ คนคนนี้ที่เขาไปเนี่ยนะ เรามองว่าอาจจะเป็นคนไกลที่ว่ามามาเจอคุณอาจจะเจอกันที่งานเลี้ยงงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจจะ มาท่องเที่ยวแล้วได้พบได้เจอคุณแบบ ไม่นานเพิ่งพบเพิ่งเจอกัน น่าจะเป็นพลังงานที่เพิ่งเพิ่งพบเจอกัน ได้มีการสังสรรค์กินดื่มกัน แบบ น่าจะเจอกันในงานงานเลี้ยงปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะคะ และทีนี้เนี่ย เหมือนกับถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ มันเลยทำให้คุณทั้งคู่อ่ะเจ็บปวดหัวใจ ตอนแรกคุณก็ยังไม่รู้สึกหรอกว่ารักกัน แต่พอที่เขาห่างออกไปที่จะต้องกลับประเทศไปอะไรแบบนี้ หรือว่าต้องแยกออกไปกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้คุณทั้งคู่อ่ะ รู้ ได้รู้สึกว่า เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นสามดาบมา พวกคุณรู้สึกปวดใจ รู้สึกสูญเสียนะคะ แล้ว พอความรู้สึกนั้นผ่านไปอะค่ะ ถึงได้ตื่นรู้ว่าจริงๆแล้วอะพวกคุณรักกัน พวกคุณคือความสุขของกันและกันนะ พวกคุณรู้สึกว่าพวกคุณขาดกันไม่ได้อะนะคะ มันเป็นอะไรที่ แบบกระทันหัน มันทำให้คุณแบบช็อกได้เลยอะ คือเหมือนคล้ายๆว่ามัน เหมือนรู้สึกหัวใจถูกบีบแบบสั่นสะเทือนเลยอะค่ะ เพราะมันเป็นเหตุการณ์กระทันหันไง เพราะว่าคุณรักกันแบบที่ไม่คิดว่าจะแยกจากกัน ตอนที่พบกันก็ไม่ได้คิดว่าจะรักกันด้วย พอแยกจากก็มารู้หัวใจตัวเองทีหลัง สถานการณ์แบบนี้ค่ะ มันเลยทำให้คุณทั้งคู่เกิดความรู้สึกที่ คล้ายๆแบบ after shock อะค่ะ อืม มันกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ พวกคุณนะคะ มีความมั่นคงให้แก่กันและกัน พวกคุณมองกันว่าสามารถพัฒนาไปยันอนาคตได้นะคะ แล้วก็มีสิทธิ์อย่างมากเลยนะคะ ที่คนคนนี้ค่ะ เขาจะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อมาเป็นคู่ครองกับคุณให้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ คนคนนี้เขาเฝ้ารอคุณนะคะ ที่เขาเงียบไปนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณมาก แต่ว่าเขาอยู่ห่างไกล ด้วยความที่เขาเป็นคนไกลจากคุณเนี่ย คือเป็นการรอ รอที่จะได้เดินทางอีกครั้งหนึ่ง รอที่จะได้เดินทางมาหามาพบคุณ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเงียบนิ่งนะ ไม่ได้พูดอะไรเลย แต่เขา ถ้าถึงเวลาแล้วเขาจะมาเลยค่ะ มันไม่ มันไพ่ไม่มีการสื่อสารเลยนะคะ แต่เป็น เป็นการเดินทางเลยแหละนะ คนคนนี้นะคะ คือ ถ้ามาเนี่ย มาเลย มาแบบ มาถึงตัวคุณเลยอะค่ะนะ อืม แล้วมาดูต่อนะคะว่าแล้วจะเป็นยังไงต่อไปไพ่กระโดดออกมาสองใบโอ้โห สี่ถ้วยกับสิบถ้วยนะคะสถานการณ์ตอนนี้นะคะคนคนนั้นเขารู้สึกเบื่อหน่ายมากเลยค่ะเขารู้สึกเบื่อสถานการณ์ที่ต้องรอนะคะคนคนนี้นะคะไม่ชอบการรอคอยค่ะรู้สึกว่าอยากจะเดินมาหาเอ้ยอยากจะมาหาแล้วนะคะ เขามองคุณเป็นครอบครัวกับกับเขาแล้วนะคะเนี่ยสิบ สิบถ้วยนะคะแล้วก็สี่ไม้เท้านะคะมีโอกาสอย่างมากเลยนะคะที่คนคนนี้กับคุณนะจะพัฒนาความสัมพันธ์ ไปถึงขั้นแต่งงานนะคะมั่นหมายจดทะเบียนกันเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามามอบยื่นถ้วยนะเสนออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่สนใจเลยนะคะเขาไม่สนนะคะเขามีคุณอยู่ในหัวใจแล้วค่ะเนี่ยรักปักใจไว้แล้ว มีเจ้าของหัวใจแล้วเดทค่ะ ไพ่ใบนี้บอกเลยนะคะสถานการณ์การรอคอยจะจบสิ้นนะคะทุกอย่างจะจบสิ้น หาก เราพูดอีกกรณีหนึ่งถ้าชาวธาตุลมคบคุยกับชาวต่างชาติหรือว่าคนไกลที่เขามีครอบครัวแล้ว นะคะบอกเลยนะว่า มีโอกาสมากๆเลยนะคะที่เขาจะ เอ่อเลือก เลือกที่จะ มาทางมาทางชาวธาตุลมอะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อ โอ้เจ็ดไม้เท้าค่ะ เป็นความพยายามความมุมานะความมุ่งมั่นความเอาจริงเอาจังค่ะ อืม ตรงนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่ารักที่หยุดนิ่งเงียบไปนะคะ คนคนนี้นะคะ จะต่อสู้ฟันฝ่า เพื่อให้ได้เดินทางมาเจอคุณเป็นไพ่การเฝ้ารอค่ะ ไพ่แห่งการเฝ้ารอไพ่แห่ง ไพ่แห่งการ เดินทางเฝ้ารอนะคะเดี๋ยวเราขอขยายสีเอ้ยขออภัยขอขยายสีดาบหน่อยค่ะสีดาบคืออะไรสีดาบคืออะไรคะ สีดาบคือสี่เหรียญ พลังงานสี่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 โอ้โหเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆเลยนะคะพลังงานที่ขยายออกมาหมายความว่าคนคนนี้ค่ะ ถึงเขาจะนิ่งเงียบไปนะคนคนนี้นะ เขาพยายามอย่างมากๆเลยนะคะที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้กับคุณเอาไว้คนคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะเขาหวงแหนค่ะไพ่สี่เหรียญเป็นไพ่แห่งความยึดติดยึดมั่นถือมั่นนะคะหวงแหน เขาอาจจะไม่อยากติดต่อมาเพื่อทะเลาะกับคุณเขาอาจจะรู้ว่าคุณ แบบ เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเลยเลือกที่จะนิ่งจะเงียบไปเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เพราะถ้าหากเขาติดต่อมาหรือได้พูดคุยกันเอ่อเรื่องเรื่องที่เขายังจัดการไม่เรียบร้อยก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะกับคุณอาจจะและยิ่งห่างกันอีกอาจจะง่ายมากเลยนะคะที่จะตัดความสัมพันธ์กันได้ง่ายๆเขาเลยเลือกที่จะเงียบที่จะนิ่งเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ จริงๆแล้วเขาก็ต้องพยายามอย่างหนักเลยเหมือนกันนะคนคนนี้นะคะ เขาอยากเดินทางค่ะเขาจะเดินทางมาแน่ๆนะคะ ขอไพ่ Hidden Truth นะคะ บอกข้อความนะคะของคนในสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุลมคะ คุณมีอะไรอยากบอกชาวธาตุลมให้ทราบเอ่ย I know I mess up everything นะคะ ฉันรู้ว่าฉันทำทุกอย่างพัง I replay our conversation over and over ค่ะ คนคนนั้นนะคะ ยังอ่านบทสนทนาของคุณและเขาอยู่ซ้ำๆนะคะ I hide behind the material thing แล้วก็ตามส่องคุณด้วยนะ ตามส่องคุณตามโซเชียลมีเดียนะคะ I feel you even we thought we are apart เขาบอกว่าเขายังรู้สึกถึงคุณได้เลย แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ so many things remind me of you ค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่ทำให้เขาอะนึกถึงคุณนะคะ คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่สามารถลบคุณออกไปจากความคิดความรู้สึกนึกคิดเขาได้เลย เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลยนะคะ ยังจำคุณได้ตลอดทุกทุกๆรายละเอียดของคุณเลยค่ะ ตามสืบตามส่องคุณด้วยนะ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ว่างนะคะ เขาเขาไม่ว่างยังเดินทางมาไม่ได้เลยนะคะ เขารักคุณค่ะ I love you ค่ะ It was my fault but I blame you ค่ะ เป็นความผิดของเขาเองนะ แต่เขากลับโทษคุณนะคะ This time just was right for us ค่ะ เขาบอกว่า แต่เวลานี้มันยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องของเราทั้งคู่นะ และเขาก็ I am afraid to contact you ค่ะ เห็นไหม เขาไม่กล้าติดต่อคุณมา มันเป็นความ คือเขาไม่กล้า เขาไม่กล้าที่จะติดต่อคุณ เขาไม่รู้จะพูดยังไง เขาไม่รู้จะคุยยังไง คนคนนี้นะคะ เขาไม่พูด ถ้าเขาเคลียร์ปัญหาเขาเสร็จนะคะ ตรงนี้เนาะ เขาเดินทางมาเลย เรามองว่าเป็นแบบนั้น คนคนนี้ คนในความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะ เป็นคนที่ไม่พูด แต่ทำเลยนะ เป็นคนจริงนะคะ ต่อไปเราให้ไพ่ Angel บอกหน่อยนะคะว่า คนในความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมที่เขาเงียบไป เขาคิดถึงไหม เขาทำอะไรอยู่นะคะ สถานการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงคะ กับชาวธาตุลม โอ้โห wedding เลยค่ะ ไพ่แต่งงานขึ้นนะคะ Unrequited Love ค่ะ อืม คนคนนี้ที่คุณคบอยู่ก็อ่านได้สองแบบนะคะ ว่าเขาคิดไปถึงเรื่องอนาคตการแต่งงานกับคุณนะคะ กับสอง เขามีสถานะที่มีภรรยาหรือว่ามีสามี คืออาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว เคยแต่งงานมาแล้วนะคะ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ตรงนี้ เพราะว่าไพ่ใบที่สองอ่ะ มันขึ้นว่า unrequited love นะคะ ก็แปลว่ารักที่ไม่สมหวังนะคะ ไม่มีแรงดึงดูดมากพอที่จะทำให้รักไปต่อได้เนาะ โอ้ ไพ่ใบต่อไป passion ค่ะ แต่คนคนนี้นะคะ มีความหลงใหลให้คุณอย่างมากเลย ไพ่บอกว่าปล่อยให้หัวใจค่ะ และจิตวิญญาณร้องเพลงด้วยความยินดีนะคะ อืม ไพ่ใต้สำรับ very soon very soon อะไรเอ่ย very soon แล้วก็ โอ้ romantic feeling ค่ะ คนคนนั้นจะเดินทางมาหาคุณค่ะ เร็วๆนี้นะคะ อาจจะได้มีความสุขร่วมกันด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห เรามองว่าคนคนนั้นเขาต้องการคุณมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่ มีแรงดึงดูดอย่างมหาศาลเลยนะคะชาวธาตุลม โอเคเราขอให้ชาวธาตุลมสมหวังในความรักนะคะแล้วก็ ก็ขอให้เป็นรักที่ถูกต้องเนาะยังไงก็ ทำให้ถูกต้องดีที่สุดนะคะ หมายถึงว่า ทำให้ถูกต้องโดยวิธีการที่ถูกต้องด้วยนะคะทีนี้โอเคใครมีพลังงานที่ตรงกันนะคะแล้วอยากจะดูเพิ่มเติมเป็น คลิปส่วนตัวโดยเฉพาะของตัวเองเลยก็ แอดไลน์เข้ามาได้นะคะก็มีลิงก์ที่หน้า ไอ จี Solar Tarot หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แปะเอาไว้ที่ YouTube ด้วยนะคะทีนี้ ก็ทักเข้ามาแล้วเราก็จะส่งคลิปแบบนี้ให้เลยไม่ต้องตั้งคำถามนะคะก็ ทำตามขั้นตอนในระบบที่แจ้งไว้ค่ะแล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดคุณและคนรักนะคะ ภายในหนึ่งชั่วโมงนี้เราจะทำคลิป เฉพาะที่เป็นของคุณนะคะ นะคะเรียกพลังงานชื่อของคุณและคนรักแล้วก็อัดคลิปส่งไปให้คุณนะคะเป็นคลิปเลยส่งไปให้ฟังกันแบบเต็มๆเลยนะคะแบบนี้เลยโอเคชาวธาตุลมขอบคุณมากนะคะก็ขอให้การรอคอยประสบความสำเร็จนะคะและไพ่บอกด้วยนะว่า very soon นะคะโอ้โห โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายนะคะชาวธาตุลมขอบคุณมากค่ะ